สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับชมช่องแม่หนูนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่หนูนากับสิพาพี่น้องมาเบิ่งพี่ช้างไปขุดกะปูพี่น้อง ไปขุดกะปูขุดกบ ไปเบิ่งไปชมกันนะพี่น้องเนาะ กับสาวติวเนาะพี่น้อง น้องสาวจานขีดพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาก่นกะปู มื้อนี้ก็ได้
ก่นกะปูมากินแลงพี่น้องเอ้ย
ก่นกะปูมากินแลง
สบายดีน้องแพรวา
สบายดีน้องแพรวา
สบายดีพี่แม่พี่น้อง
ใส่หนูนาน้อย
สบายดีแม่ สบายดีแม่ป้าลุง
แม่ป้าลุง โอ้ย
โอ้ กะปูกะเลิก
<laughs> ผู้น้อยๆ นะนะสุ หนาเพิ่นเด้
เอ้า มันเลิกอีหลีได้นี่
เลิกบ่
เลิกอีหลีได้นี่
วิธีบ้านนอกค่ะเนาะพี่น้อง
โอ้ เลิกเลย
ตอนนี้ก็แดดอยู่พี่น้อง ประมาณ 3-4 โมงนี่แหละ ตอนนี้ก็ได้ ก็ยังแดดอยู่
ยังบ่เลิก
ถึงอยู่บ่
มันเลิกแฮง เสียมกับอยากร้อน อยากร้อน เป็นไง จบก่อน เอ้า เอ้า กะปูกะบ่มี อีหยังกะบ่มี
กบกะบ่มี กะปูกะบ่มี
เอ้า ขี้ตั๋ว
<laughs> ปูขี้ตั๋วกะมีบาดนี้
กบกะบ่มี
อาก้อย พี่น้องเอ้ย
นั่น บ่มีจักอันเลย
ขุดไปขุดมาแล้วกะบ่มีเทิงกะปู แล้วกะบ่มีเทิงกบ เดี๋ยวหาฮูใหม่พี่น้องเอ้ย
กะปูกะบ่มี กบกะบ่มี
ก่นเสียเมื่อยพี่น้อง บ่มีทั้งกบ บ่มีทั้งกะปู ว่าซานได้จะว่าบ่มีเนาะอันนี้ หาฮูใหม่ดีกว่า แล้วบ่าวก็มาได้มื้อนี้นะเฮ้ย จักเราไปอยู่ทางใด อยู่พู้นว่าสัน จานขีดก็มาขุดคือกันพี่น้องเอ้ย นี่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  ฮูนี่ ฮูกะปูพี่น้อง ฮูกะปูหรือฮูกบ โอ้ย นี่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 
โอ้
ขุดกันดู
เสียมกะร้อน เสียมกะได้
ลุ้นเบิ่งพี่น้อง โตนี้สิมีหรือมีกบหรือมีกบหรือมีกะปูหรือว่าบ่มีพี่สัง มาปล่อยงัวเลี้ยงนำเนาะ งัวตกไปทางใดเลยเฮ้ย
พู้นเด้
มันไปนำกันก็บ่ ปาด เลิก เลิกแท้อันนี้
เลิกอีหลี
ปาด ลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ย สิว่าสิเห็นมีกบหรือว่ามีกะปู บ่ว่าย่างไปย่างมาก็สิเหยียบกบเลยนี่ บ่มีติเนาะ
ว้าย
ว้าย เพิ่นว่าพี่น้อง เถิงแล้วว่าซั่น
ตัวนี้บ่ขี้ตั๋ว ตัวนี้มีกะปู
กะปู ปูนาพี่น้อง
ปูนา ตัวแม่ได้
ตัวแม่คักแน่
ตัวแม่คักแน่
เอาเมือป่นแลงแล้วพี่น้องเอ้ย
ป่นมื้อแลง
จี่แล้วก็ป่น ป่นตำป่นใส่ข่า เอ้ย แซ่บ
แล้วก็ได้ตัวหนึ่ง ย่านขี้ตั๋วคือฮู้กัน
บ่ว่าสิเป็นฮูขี้ตั๋ว เพิ่นขุดเถิงแล้วบ่
เถิงแล้ว โอ้ เลิกอีหลี
ปาดโต จนดากงึ้งพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย คันว่าจก <laughs> เลิกขนาด
ขี้ตั๋วบ่จัง อุ้ย
บ่ว่าสิขี้ตั๋ว
ตัวนี้มัน
มีหยังเฮ้ย
ดวงดี ดวงดี ดวงดี
ว้าย สาวติวดวงดีพี่น้อง
ดวงดี
ดวงดี พ้ออีหยังพี่น้อง ว้าย พ้อกบโตบักใหญ่ หมานแท้วะ
หมาน ฮูนี่หมาน
โอ้
ได้กบตัวบักใหญ่เลย
พุ้นน่ะ
จนเหลืองเนาะ
ปาดโต จนเหลืองเออเหอะพี่น้อง ได้อีหยังแน่วะ ก็กบตัวหนึ่งกับปูตัวหนึ่งเนาะ
หมูสองบาดนี้
กะปูสองบาดนี้
สองโต
บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง ซ้อนกันกับกะปู
ซ้อนกัน
อุ้ย
หมานฮูตัวนี้
หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมานอบอบ มาเบิ่งฮูนี่ดู ฮูนี่นะ หักฮูอัน ฮูอัดได้
ไหน
ฮูอัดนี่บ่มีดอกกบเนาะ นี่เด้นี่ ฮูนี่
ฮูอัดบ่นี่
ฮูอัดฮูนี่ หักปึ้งปึ้ง จะว่ากบเขาจากอัดก็ได้
งามเนาะ
เดี๋ยวเขาไปขุดอยู่ห่ม ขุดฮูนี่แล้ว เบิ่งแล้วว่าซั่นพี่น้อง ตัวนี้บ่เลิกปานใดซั่น
ตัวนี้อันบ่ได้กบ ได้แต่กะปูตัวนี้
กบดังแข็งพี่น้อง ได้แต่กบดังแข็ง
ตัวแม่คักแน่เนาะ
ผู้นี้ก็แจงแจะแจงแจะมาอีกเลย ทางหลังนี่ก็ได้ ปู้ พูด ได้สามแล้วพี่น้อง ไปไปไป ไปขุดอยู่ห่มบัดนี้
ไป
ฮ้อนแดด เป็นไงคิดกับหลานเอาลงทางพุ้น โอ้ยลมเลย อยู่ในห่มพี่น้องสบาย
แมงดม
ขุดกะปูขุดกบว่าซาน
นะฮะแมงเกือบดม
เอาไปใส่ลาบเท่าและได้มาแรงนี่
ลาบเท่าบ่
อืม
ป้าหูตัวนี้
เลาะหาหูใหม่อีกพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้เป็นตัวสีเหลือง หูน้อยอันนี้ตัวนี้
หูน้อย
ตัวน้อย
หูน้อยนะตัวน้อยได้
แม่นกับปูตัวน้อยตัวปูน้อยตัวปูน้อยๆหนึ่งไง อุ้ยเสียมกระลอน
เยี่ยมร้อนดิ
เสียมลอน กล้วยลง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 เลย ก็สิตัวน้อยเนาะปูน้อยนี่มาน่ะน่ะ
โอ้ยหูแกงแป่งลงไป
โอ้ย น่ะ มันสิตัวใหญ่อยู่บ่
แถมเลิกอีกประจักเลย
นั่นลองเบิ่ง
คุดอยู่บ่ค่ะมันน้อยกับบ่คุด
ลองเบิ่งก่อน กดลงไปมันคือตัวใหญ่ก็มี
พี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยอะไรหักตัวแม่อีกเลยได้
โอ้ตัวน้อยๆตัวแม่
ได้ตัวแม่อีกเลยมันกับตัวแม่นี่
ทางนักกุมหมวกออกเออพนวะ
นี่ เอาบ่ จับเอา จับเอา โอ้บ่ย่านเฉย
มันบ่อยากนะพี่
<laughs> บ่ย่าน <laughs> เอาอีกบ่เอาบ่เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา กบก็ได้ตัวหนึ่ง
กบตัวเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องวี่คือนางค่ะแค่ลูก <laughs> นางเบิ่งกบบ่
หนังบังกบ
เก็บผักขะแยงเก็บผักขะแยงดูค่ะลูก
เก็บผักขะแยง
เก็บผักขะแยงโอ
โอ้ เก็บเป็นเก็บถิ่มลงนี่เก็บถิ่มลงนี่
้ ผุนจักแอบเก็บผักขะแยงห้รือเก็บเพื่อง
โอ <laughs> เก็บเปลืองน้ำ
ผักขะแยงนี่นะนี่ไปใส่แกงหน่อไม้นี่
ถือเอาถือเอา
ไปหาเลาะเบิ่งอีก
ไป อ่ะย่างน้ำย่างคุดกบน้ำ
ผู้ซอยพี่น้องเอ้ยน้อยๆนะฮะ ผู้ซอยโซ่ดอกเราแม่นผู้ซอยยัง
พี่มาเก็บผักขะแยงตัวงามงามนี่นี่เด่นนี่ฮะนี่ฮะเก็บอยู่นี่เด่นนี่นี่งามงามงาม
เก็บ
นี่เก็บผัก
เอาผักขะแยงเมื่อหาตาก
นี่งามมาเลย
เมื่อตากไว้ใส่แกงหน่อไม้ยามแล้งนะมันแห้ง
เป็นดอกชีแหล่งามมาเลยเด่นนี่ หอมอีกด้วยเป็นดอกนี่หอมนี่
งามพี่น้อง หอมผักขะแยง ผู้ใดนอกแกงหน่อไม้วุ้นนะ เสียงเพิ่นปันว่าพวกเงี้ง่วนเบ่งเหี่ยวว่าซั่น
เก็บเอาลูกนี่เก็บถิ่มซะนี่เด้อ เก็บถิ่มนี่เด้อแม่สิหาอันนี้ หาหูอันนี้ กระปู
เบิ่งหน้าเพิ่นน่ะ แดงจึงครึ่งนะบ่แม่นยังได เพิ่นท่าลิดเพิ่นท่าลิด บ่เห็นจำบ่ฮู้แทน
บ่มี
บ่มีเพิ่นมาแทน
บ่มีหูกระปูเลย
มันมีแต่อยู่หมองแดดพู้นเนาะ ผู้หิวคู่อันนี้ ฮะ
นี่เด้หู
ฮะอีกได้ แม่ลูกอ่อนนะพี่น้องเอ้ยจะแม่นสัตว์โสผู้นะ ไปใส่ก็เอาไปนำ
เอาล้มมา
ไปนำแล้วก็โสจังสิแหละ
เอา
เจ้านายเพิ่นก็ให้
ว้าย ครูแม่
<laughs> ทีมคู่อีกได้
ทีมครูความมันแล้วกันเนี่ยนี่ นั่งลงนั่งลงแล้วเก็บนี่เก็บนี่เก็บผักขะแยงเบิ่งแม่สิขุดนี่นี่
หาแต่ยังน้อยก็คือสิโสแม่ฮะแนวนี้แหล้วเนาะ
แม่แนวนี้แหละแต่ยังน้อยกะเฮาก็ได้
บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแฮงคัก
เด้นี่มานั่งเดี๋ยวบ่ได้ขุดนะบาดนี่
บอกว่าอย่าเพิ่นแฮงเฮ็ดเพิ่น
อ้าวมานั่งตันคักกะแต่
ไปผูกไปตันอีกแล้ว นั่งทาเบิ่ง
บ่ได้ขุดบาดนี่นั่งนั่งเบิ่งบาดนี่
นั่งเบิ่งกันบัด
พี่มานั่งพี่มาแม่สิขุดนี่มานั่งนี่นั่งนะ เอ้ยอึ๊บ
ชีวิตแม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง
น้องห้ามนั่งเบิ่งเด้อ นี่อาพักขะแยงใส่เลย เอา เบิ่งเด้อแม่กลแม่สิ กลกับปูเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
เออ
ถ้าเบิ่งเด้อ
ตาวีทาเบิ่งลูก
ถ้าเบิ่งเด้อ ห้ามจะเอามือมาใส่เด้อ
มันสิมีกบหรือสิมีกระปูบัดนี้
ว้ายถ้าเบิ่งแม่สิโจกให้เบิ่ง
เพราะว่าขุดไปซื่อๆก็หูเป่าก็มีนะหูเป่าหูบ่มีอิหยังก็มี
หวังว่าขุดบัดที่แรกนะหูเป่าขุดลงไปบ่มีหยัง แค่หูงามอยู่เด้
บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยลมเย็นโฮยโฮยพี่น้อง ข้าวน้ำซ้ำปลาเก็บปลากันเก็บกันเกี่ยวกะแล้วเบิดแล้วแหละเทนี่ก็แล้วเบิดแล้วเนาะ เก็บเกี่ยวแล้วเบิดแล้วเทนี่ก็ บ่มีข้าวแล้วเทนี่
อุ้ยมานมาน
มานอีกแล้วพี่น้อง
มานอีกแล้ว ตัวนี้กระปูตัวนี้
ว้าย เอากระปูก่อนพี่น้อง
เอากระปูก่อนเนาะ
เอากระปูออกมาก่อนเอาใส่คุรถ
เอา ใส่คู่
ฮักข้องให้น้องวี่
ใส่คู่
เออตาวี่เอาใส่คุซะลูก
ใส่คู่เด้อ เอา
เออตาวี่เอาใส่คุซะลูกเออแน่
โอ้มานอีกแล้วได้มานอีกแล้วได้ขุดอันกระปูได้กบอีกแล้ว
จักถือกหรือบ่
ตัวใหญ่
ป้าโตมาเรื่อยๆพี่น้องได้ซองเลยได้อพี่น้อง
มานอีกแล้ว สองตัวเลย
พอไปใส่ลาบเท่าเลยได้นี่
ไปใส่แล้ว
น้องต้อมนะไปเอาเท่า เฮาก็สิเตรียมขุดกระปูขุดกบไปใส่ลาบเท่าพี่น้องไปเคยกินแน่ ลาบเท่าใส่กบ
จบ สองหา มันเบิดแล้วบาดนี้ไปเอาไปหาหูใหม่ปะ
เบิดแล้วไปหาอีกคู่ใหม่ลูก
ไปลูกไปหาหูใหม่เนาะคือแขนนะ
ไปแล้ว
นะ
เป็นหาฮูเป็นหาขุดกบพูน โอ้
ลองเอา
ย
โอ้ยหัวอีก
เฮ้อพี่พี่พี่ไปทางโฮมพี่
ไปทางนี้เนาะมันแดดเนาะ
มันแดด เพิ่นก็อยากไปนำพ่อเพิ่นได้
อยากไปนำ
พูด
เอา
พูด
เอา
เอาเอา เกิบกับบ่ใส่
มาแม่สิถือมา มาแม่สิถือมา
พวกเขาเจ้าก็หาขุดกบคือกันบ่นะ
มา นะ
กบหรือขุดหยัง
มันฆ่ายังมันฆ่าป่า
<laughs> ใส่หมวกบ่ได้ว่าซั่น
หมวก ใส่หมวกก็ได้มันใหญ่
<laughs> มา
ไป
แม่ใส่เองลูกบ่ใส่แม่ใส่เอง
มา ให้แม่อุ้มมาบัดนี้ ไหน
เห็นได้บัดนี้เงาะงอกหยังบัดนี้
ยุ่ง
มีละการงอกอีกเลย
ไป มันมีตากล้องนะดอกแต่ผู้สาวหนาขาว
<laughs> มาแต่หายังไง
มาทานหน่อไม้ฮะเฮ็ด
เพิ่นมาแต่หาเฮ็ดว่าซั่นได้บ่
เด้
เออหน่อไม้บักงามๆหนึง
หน่อไม้ในเฮ็ดก่อนนี่
เฮ็ดก่อก็ได้
งามอันนี้หน่อไม้ก็ช่วยอยู่
ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย งูนี่ก็เอาจนเป็นใหญ่ติ้วดากเงึ้ง <laughs> เลิก เลิกพอสมควรค่ะพี่น้อง
ตัวบ่ใหญ่
กระปูบ่เฮ้ย
ตัวแม่อีกแล้วมันอะไร
โอ้ ยได้แต่ตัวแม่พี่น้อง
มันแต่ตัวแม่
กูจะเหือไรไข่ย่อยพุ่นแหละพี่น้อง <laughs>
เลิกก็เลิก
จองสาวนะกะเล่นอยู่
ได้ตัวแม่ เอาใส่คู่ ใส่กระแป้งหน่อย
เอาเนาะ
ทิมลงโอ
ทีมลง้ เน่น้องวีเป็นผู้จับขู่ว้ายได้กบสองตัวพี่น้องไม่ใช่เลย มืดเนาะโอเคกระปู
วีเป็นผู้เก็บผักขะแยงใส่โอ้
เก็บผักกระแยงใส่เพิ่นให้แม่ติ้วเบิ่ง
ให้เบิ่ง
พี่น้องบัดนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่หนูนาก็สิได้ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จังได้ก็เป็นแม่หนูนาก็ขอขอบมกขอบใจที่เขา พี่น้องที่เขามาหับชมคลิป แม่หนูนาเนาะพี่น้อง ผิดพลาดอันใดแม่หนูนาก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเพื่อจะได้เห็นคลิปเฮาลงคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องบ่จุกูทุกคนสบายดีได้ไหมยายติ้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมือก็ได้
<laughs>